เปิดจองหุ้น IPO บริษัท แอตลาส เอ็นเนอยี จำกัด มหาชน ATLAS ที่เป็นข่าวดังในวงการหุ้นและการเงินทำให้เราเห็นถึงความสำคัญของการปกป้องความเป็นส่วนตัวและการใช้งานคุกกี้ในเว็บไซต์ของเราการใช้คุกกี้เป็นสิ่งที่จำเป็นในการทำให้เว็บไซต์ทำงานได้อย่างถูกต้องและปรับปรุงประสิทธิภาพ แต่เราก็ต้องมีความระมัดระวังในการใช้งานคุกกี้เพื่อปกป้องความเป็นส่วนตัวของผู้ใช้งาน คุกกี้เป็นสิ่งจำเป็นในการปกป้องความเป็นส่วนตัวและปรับปรุงประสิทธิภาพเว็บไซต์ เมื่อท่านเข้าใช้เว็บไซต์ของเราคุกกี้จะเป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยให้เว็บไซต์ทำงานได้อย่างถูกต้องและเราใช้คุกกี้เพื่อรวบรวมข้อมูลการใช้งานเพื่อปรับปรุงเว็บไซต์ให้ดียิ่งขึ้นท่านสามารถเลือกตั้งค่าการใช้งานคุกกี้ได้ตลอดเวลาและเราจะไม่ใช้คุกกี้ที่ท่านปิดการใช้งาน เพื่อให้ท่านเข้าใจเพิ่มเติมเกี่ยวกับการใช้คุกกี้ของเราท่านสามารถศึกษาได้ในนโยบายการใช้งานคุกกี้ของเราซึ่งอยู่ที่ https://www.asiaplus.co.th//uploaditor/privacypolicy/pdf/cookie_policy_th.pdf การกำหนดลักษณะความยินยอมเกี่ยวกับการใช้คุกกี้ คุกกี้ที่จำเป็น คุกกี้เหล่านี้ช่วยให้เว็บไซต์ทำงานได้อย่างถูกต้องและปกป้องความปลอดภัยมีคุกกี้ที่จำเป็นในการบริหารเครือข่ายและการเข้าสู่ระบบ คุกกี้วิเคราะห์ เราใช้ Google Analytics เพื่อปรับปรุงประสิทธิภาพเว็บไซต์โดยรวบรวมและรายงานข้อมูลการใช้งานเว็บไซต์ของท่านคุกกี้นี้จะเก็บข้อมูลที่ไม่ระบุตัวบุคคลโดยตรง คุกกี้เพื่อปรับเนื้อหาให้เข้ากับกลุ่มเป้าหมาย คุกกี้ประเภทนี้จะเก็บข้อมูลต่างๆ เช่นข้อมูลส่วนบุคคลของท่านเพื่อวิเคราะห์และนำเสนอเนื้อหาหรือโฆษณาที่เหมาะสมกับความสนใจของท่านหากท่านไม่ยินยอมให้เราใช้คุกกี้นี้ท่านอาจได้รับข้อมูลและโฆษณาทั่วไปที่ไม่ตรงกับความสนใจของท่าน แต่ที่นี้ก็มีความคิดเห็นแตกต่างกันเกี่ยวกับการใช้คุกกี้ บางคนอาจมองว่าการใช้คุกกี้เพื่อปรับเนื้อหาเป็นการรบกวนการเป็นส่วนตัวของผู้ใช้งาน แต่บางคนอาจมองว่าการปรับเนื้อหาเพื่อให้เหมาะสมกับความสนใจของผู้ใช้งานเป็นสิ่งที่ดีและเป็นการปรับปรุงประสิทธิภาพเว็บไซต์ คุณคิดอย่างไรกับการใช้คุกกี้เพื่อปรับเนื้อหา คุณเห็นว่ามันเป็นสิ่งที่ดีหรือเป็นการรบกวน มีความคิดเห็นแตกต่างกันเกี่ยวกับเรื่องนี้อย่างไร ชวนคุณเข้ามาฝากความคิดเห็นในการค้นหาคำตอบด้วยกัน